ความกว้างและก็พื้นที่ใช้สอยในบ้านนะครับ ก็อยู่ที่ห้าสิบตารางเมตร นะครับ ทำเป็นบ้าน ทำแค่ห้องนอนเดียวครับ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ นะครับ แล้วก็จะมีห้องโถงก็คือตรงนี้ ห้องนอนอยู่ฝั่งนู้นทางทิศเหนือนะครับ ก็ เสร็จสิ้นไปสำหรับงานโครงสร้างนะครับ เทคานเรียบร้อย หลังคาเรียบร้อย แล้วก็ เนื่องจาก เป็นตรงนี้เป็นเป็นเป็นดินลูกรังที่เทเอาไว้นะครับ ถมเอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแน่นแล้วนะครับส่วนถัดมาท้ายๆ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นดินเทใหม่ เพราะนั้นแล้วรายละเอียดในการ ทำโครงสร้าง ค่อนข้างค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตรงคานที่เทตรงนี้ก็จะมีเสาเข็มอยู่ตรงกลางทุกเสาเข็มทุกทุกคานนะครับ